มาแล้วครับ รถเข้าใหม่ที่สุดของสมรรถนะพรีเมียมสุดๆ ประหยัดเงินไป 5-6 แสนบาทครับ กับคันนี้เลย Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Auto ปี 2020 ไมล์แท้ 110,000 กว่ากิโลครับเพื่อนๆ เปิดราคามาที่ 939,000 บาทเพื่อนๆ สีดำทรงสปอร์ต ชุดแต่งรอบคันซันรูฟมีให้ ออปชั่นล้นสุดๆ เลยเพื่อนๆ สมาชิก จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตามเครดิตลูกค้านะครับผม หลายคนบอกว่า 939,000 บาท ถูกหรือไม่ถูกนะครับ เพื่อนๆ ลองไปเช็คราคาเงินสดของรถป้ายแดงดูได้เลยนะครับ ว่ามันแพงเหลือล้นขนาดไหน วันนี้คุณได้ความประหยัดเงินไปเยอะเลยนะครับผม เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้อีกมากมาย ใครได้คันนี้ไปซื้อในราคาไม่ถึงล้าน ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆครับ แคมรี่ได้สมรรถนะเรื่องของไฮบริดอีกด้วย ประหยัดน้ำมันสุดๆ มีตัวเลข 2 บวกแน่นอนครับคันนี้ไม่ผิดหวังครับ โฉมหน้า Minor Change แล้วนะครับ สวยสดงดงามที่สุดของที่สุดเลย โทรมาครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ 0885845375 ครับ